สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม จี ที เอ ภาค San Andreas นะครับ Andreas นั่นแหละ เราไปเริ่มกันเลย ผมก็เพิ่งโหลดมาสดๆ New Game รอมันสักครู่นะครับ อ่า ปีหนึ่งเก้าเก้าสอง นี่เกิดมาเป็นชายหนุ่ม ผมก็รู้สูตรมานิดนึงนะครับ อืม นี่คือสูตรเลือด เดี๋ยวผมจะทำอาวุธกัน M Y M U ฮะ เสร็จแล้ว อันนี้คืออาวุธนะครับ B A G U เดี๋ยวที่ทำกระสุนไม่จำกัดกันนะครับ Full Ship ลองโอ้กระสุนยังลดอยู่เลย Full Ship นะครับ C L I P ครับวันนี้เราก็จะไปเกียนกัน เฮ้ย โอ้โห พวกมึงเนี่ย ตามกูมาใหม่เนี่ย ถึงเจอชุดหนักอ่ะ เฮ้ย วัด เฮ้ย นี่เรามีสูตรครับ ไม่ต้องกลัวครับ ขอชำระก่อนมึง อะไรครับ มาทำไม ผมมีสูตรนะครับ ไปแล้ว คงไม่ยุ่งละ มาทำไม ผมไม่เกี่ยว ให้ใจรถตำรวจแล้วครับ เย่ รถตำรวจ เราจะข้ามแม่น้ำแควกัน ชนแม่งเลย ชนแม่งเลยพวกมึงนี่ ชน มองหัวแล้ว มองอะไรครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เราจะไป แตะขอบฟ้า ล้อเล่นเราจะไป บินกันนะครับไปร่มชูชีพเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมานะ เราจะไปกระโดดร่มกันวันนี้ เดี๋ยวทำสูตร ไอ้นี่ก่อนครับร่มชูชีพ ได้แล้ว อืม เอาสิ โอเค นี่เราก็ได้ไอพ่นมาแล้วไปเร็ว เราจะไปแตะขอบฟ้ากัน เราจะไปตามสัญญาเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เราจะ ไป ต่อกันเลย อย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะ เราจะเป็นแมวบนครับแล้วเราก็จะกระโดดร่มลงมา วิวมันจะสวยไหมเนี่ย สูงขึ้นอีกขอให้สูงขึ้นอีก มันไม่สูงอ่ะ ท่านผู้ชมครับผมกดลงไม่ได้ครับ เราจะบินไปหาตึกกันดีกว่า เฮ้ยลงแม่งเลย ไปแหละ นี่คือวิวที่สวย เอ้า อืม ตอนนี้เราก็ได้เครื่องบินมาแล้ว เราจะไปกระโดดลงกัน ขึ้นขึ้นสิลูก ขึ้นเออ ลุง ลุง โอ้ no เรื่องมันเศร้าครับท่านผู้ชม เราตายได้ไงก็ไม่รู้ครับ เอ เราจะไป ทำรถบินกันดีกว่า ไปแล้ว เราจะไปกระโดดร่มกันดีกว่า ขอยืมรถหน่อย ลุง ขอยืมรถหน่อยนะลุง ลุง อย่าให้ต้องใช้กำลัง ลงมาด้วย เออ จะเอาไว้ทำไมเมียลง ไปแล้วนะครับ เอ้า โอ้โห มีแต่คนขัดขวางครับ ไปแล้วนะลุง โอ้โห วิวหน้ากระโดดจังเลย วิวสวยจัง เอ้า ยังไม่กระโดด เฮ้ย ลืม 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 เออ ลืมเสกร่ม โอ้ไม่ลืม โอเคครับ ท่านผู้ชม เมื่อกี้เราตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะ ไม่ลืมเสกร่ม ผมจะเสกร่มแล้ว P W Z Q P นั่นแหละ เท่านี้เราก็ไปได้แล้ว แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ลืมร่มครับ กระโดดมาตายแน่นอน ไป อย่ามาขัดขวาง ทางจราจร เฮ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตำรวจอย่ามาขวางผมนะ ไม่ชอบ โอ้ ขอตั้งหลักก่อนได้ไหม ตอนนี้ครับสถานการณ์จราจรมาก วันนี้เราจะได้ไปกระโดดร่มไหมเนี่ย ขอรถหน่อยลุง จะไปกระโดดร่มละ เออ ลุงนี่น่ารักแน่ ขับรถก่อน เราจะไปแล้ว เอ้า โอ้โห ไปเลยลุง มุ่งหน้าสู่ท้องทะเล อะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ไป เอาให้ขึ้นนะลุง โอ้โห โอ้โห พรุ่งนี้กู เฮ้ย ใส่แล้วต้องไปหาคันใหม่ละ คันนี้มันดีกว่านี้ร้อยเท่า มาขอคันนี้แหละ โอ้ทางว่างมาก ไป เออ ขึ้นได้ทีโด ไปเร็ว ไปแล้ว เราจะมากระโดดร่มกัน โย่ แล้วมึงเลี้ยวกลับไปหาเมืองเหรอ ไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่เมือง เฮ้ยเจอก้อนเมฆ ชนแม่งเลย กระโดดแม่งบนก้อนเมฆเนี่ยเหรอวะ ดึงแม่งเลยตรงนี้แหละ yes วิวสวยมากอยู่ นี่ดึงร่มหน่อยพี่ อะไรเนี่ย จับก็ไม่ตรงห่วงอ๋อตรงแล้วตรงแล้วอ๋ออ๋อไม่ตรง ทำอะไรเนี่ย อีกนานไหม รอมาเป็นชาติแล้วเนี่ย นี่ต้องดิฟต้องดิฟลง ดิฟดิฟนี่ ดิฟหน่อยดิฟ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ลงสักทีสิลุงภารกิจเราก็จะได้เสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็จะไปเคียนกันว้าว อ๋อลงท่าดีๆไม่ได้หรอ มองหวยเลย อยู่กับพี่มันต้องโดนเอ้า เราจะทำดาวไม่ติดกันนะครับเอ้าเห็นกูถือระเบิดนี่โอ้โห นี่ เราจะทำดาวไม่ติดกันนะครับ เอ้าโดนจับได้ไงวะ เอ๊ะ แล้วครับดาวไม่ติดแล้ว ตอนนี้ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ ฮ่าฮ่า เอาเกียร์หน่อยเถอะ ไป ให้ ลุง ผมให้ ตำรวจครับผมให้ แล้วผมก็จะไปไกลตีแล้วครับ ตุ้ม เออผมเติมปั๊มให้เอาไป ติดหม้อแปลงแบบสุดยอดหรูหราเอาเปล่าตำรวจไม่เอาเหรอ เอา โอ้โห แล้วผมจะพาไปขึ้นแท็กซี่แบบไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะพาเราไปไหนครับอ๋อเดี๋ยวแต่งรถให้พี่ เอ้พี่ไม่สนใจผมเลย ตุ้มไปซะ เฮ้ยพี่รถสวย อืม หนีกูไม่รอดหรอก เอา จ้า มาใครมาใครสร้างมาเจอกูเนี่ย มองอะไรโอ้โห ตายครับท่านผู้ชมรอบที่สามแล้ว เฮ้ยงุดงิดแน่ นี่ ขอแก้แค้นหน่อยเถอะ ยิงสักสิบลูก มาไอ้เก๋า มา ติดไว้ ติดไว้ให้เต็มถนนเลยครับ อ๋อใครกล้าเดินวิ่งผ่านมา เจอระเบิดแน่ อ้าวพี่กล้าขี่รถเหยียบตีนเหรอ เดี๋ยวพี่ โอ้ มึง พวกมึงต้องตาย เฮ้ยรถบินครับรถบินรถบินไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว จราจรมาขับยากก็อย่างนี้แหละ ผมจะช่วยสงเคราะห์ให้ มามีรถไหนกล้าผ่านมั่ง มาผ่านมา มาทางนี้เลยคุณตำรวจ เข้าไปเลยคันเดียวกูก็จัดให้ ตูม และคันต่อๆไปก็ต้องเจอนี่ เอาตายเยอะครับท่านผู้ชมจะตายแรงหนาวะหือ เลยต้องทำสูตรใหม่แก เอ๊ะแค่นี้มันต้องมีชำระเอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำสูตรเลือกอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจัดให้ ใครกล้าผ่านมามึงมา เอาเหยียบตีนกูมึง อี อ้าวลุงเล่นโยคะเอ้า ไอ้พวกนี้ชอบขี่รถเหยียบตีนเหรอ กูจัดให้เอาไปแดก รอดไหม รอดไหมอย่างเงี้ย ติดต่อดีกว่า อ๋อไอ้พวกนี้มันชอบขี่รถเหยียบตีนว่ะ มึงมาใกล้ๆดิเฮ้ย กูจะบึ้มอย่างเงี้ย นี่ นี่ มึงมึงมัดกูหนัก มัดเทวดารู้จักป่ะ นี่อ่ะต่อยแล้วปิวอ่ะ ต่อยให้ล่วงเลยเอาดิ ไปนู่น เฮ้ยรถระเบิด เดี๋ยวครับเราจะไม่ยุ่ง ดูดูดูคนนี้ดิ ตำรวจไม่กล้าทำอะไรหรอกครับ ต่อยอู้ ปิว ปิวเลย นี่ วงเงินเยอะนี่ สองก้อนเอง ไม่พอค่าใช้จ่ายหรอก แหมทำไมพี่มันกล้ามบึกอย่างนี้ อยากให้กล้ามบึกต้องทำอย่างนี้ครับ J Y S T S D หืม J Y S T S O T นี่เป็นไงดูกล้ามดูกล้ามพี่ นี่ ดูยังไงไม่รู้หนูจะโกงไปไหนเนี่ยพี่ ตำรวจหนีเหรอหนีเหรออุ้ยต่อยไม่นู่นเลย หมัดเข่าแรงมาก เอาแค่ หมัดแต่มันอุ๊ อุ๊ ไม่ก็จัดหน่อย เดี๋ยวเราจะอีขอแก้แค้นกันมึง รถพวกนี้ทำให้กูตาย เราจะลองเสกรถนะครับ ถูกป่าวะ เออถูกไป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  ไถพวกมันเย้ นี่ ไถแม่ง ไถมัน ไถมัน ระเบิดแน่ มาดิกล้ามาสู้กูเหรอ นี่ไถซ้ำแม่ง ไปไฟไหม้รถครับ นี่เรามีสูตรเอ้า ไฟลุกได้ไงเนี่ยทำสูตรแล้ว เหยียบแม่ง เราจะไปลองรถคันใหม่กัน J Q N T D M L อะไรต่อวะ T ป่ะ อืม J Q N T D M L T ทำไมไม่ถูกวะ คันอื่นก็ได้ V P J T Q W W อะไรต่อวะ V อือหือสุดยอดเลยครับ เสร็จผมแน่ โอ้โห รถแรง รถแรง เฮ้ย รถ รถบิน รถบิน โอ้โห ครับ โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย ขนาดรถแรงนะโอ้โห เอ้า โอ้ ยังจะชนอีก โอ้ ขี่รถได้กามากเลย เอาไปสิลุง เออ ปุ้ม โอ้โห อย่างนี้ อ้าว ลงรถไม่ได้ เออ ลงได้ละ แหม เรื่องมันนี่นะ แต่ โอ้ย เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ต้องขอจบนะครับ อัดมานานแล้ว ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย